皆さんこんにちはยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาก้าวแรกกับภาษาญี่ปุ่นค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้นะคะ และนอกจากเราจะแนะนำรายวิชาแล้ว ยังมีข้อแนะนำในการเรียนและวิธีการวัดและประเมินผลด้วยค่ะ นักเรียนอย่าลืมดูให้จบคลิปนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหากัน เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าค่ะ คุณครูชื่อ ยานิสาชาญกิจการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตของเรานี่เองค่ะ หรือว่าคุณครูฝนนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เราเรียนภาษาญี่ปุ่นกันแล้ว เราจะไม่พูดภาษาไทยแล้วค่ะ มีใครรู้บ้างว่าคุณครูในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยพูดว่าอย่างไร เชื่อว่าหลายคนคงรู้แล้วใช่ไหมคะ คุณครูในภาษาญี่ปุ่นก็คือเซนเซนั่นเอง เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เราจะเรียกกันว่าฝนเซนเซนะคะ และเราก็จะเจอกันในหน้าตาเจ้าตัวการ์ตูนแบบนี้เลย เอาละค่ะ มาดูเนื้อหาของเรานะคะ เนื้อหาของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันค่ะ หน่วยที่หนึ่งทำความรู้จักกับภาษาญี่ปุ่น หน่วยที่สองคำศัพท์น่ารู้ และหน่วยที่สามสนทนาภาษาญี่ปุ่น เรามาดูรายละเอียดของแต่ละหน่วยการเรียนรู้กันนะคะ เริ่มที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเลยทำความรู้จักกับภาษาญี่ปุ่น นักเรียนจะได้เรียนรู้ประเภทของตัวอักษร แน่นอนค่ะ ไม่ว่าเราจะเรียนรู้ภาษาอะไรนะคะ ตัวอักษรนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ดังนั้นภาษาญี่ปุ่นก็เช่นกัน นักเรียนจะได้เรียนรู้ประเภทของตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นค่ะ การแนะนำตัวนะคะ นอกจากจะเรียนรู้ตัวอักษรแล้วนะคะ เมื่อเรียนรู้หน่วยการเรียนนี้ นักเรียนจะสามารถพูดแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ การกล่าวทักทาย ขอบคุณ ขอโทษ จะอยู่ในหน่วยการเรียนนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่หน่วยการเรียนที่สองนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สองจะเป็นคำศัพท์น่ารู้ค่ะ เซนเซก็คัดเลือกหมวดหมู่ที่น่าสนใจมาให้แล้วนะ หมวดหมู่ที่หนึ่งนะคะ ตัวเลขค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะสามารถนับตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ได้จนถึงหนึ่งล้านเลย หน่วยการอ่ะแล้วก็หัวข้อที่สองนะคะ ในหน่วยการเรียนนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อวันในสัปดาห์นะคะ ร่างกายค่ะ ครอบครัวค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สัตว์นะคะ เห็นไหมคะว่าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยน่าเรียนรู้มากๆเลย มาต่อกันที่หน่วยการเรียนรู้สุดท้าย สนทนาภาษาญี่ปุ่นนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งคำศัพท์ ประโยค สำนวน และบทสนทนาต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โดยเซนเซเนี่ยจะแยกออกให้เป็นสาม part นะคะ part ละสิบคำ และเมื่อนักเรียนเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สามเสร็จเนี่ย นักเรียนจะสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ถึงสิบ สามสิบประโยคด้วยกันเลยนะคะ หน่วยละสิบประโยคเนาะ ก็เป็นสามสิบประโยคด้วยกัน ทีนี้มาดูข้อแนะนำในการเรียนนะคะก่อนการเรียนนะคะ ทุกหน่วยการเรียนรู้ นักเรียนจะต้องทำแบบทดสอบก่อนการเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถทำตามความจริงได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องคะแนนนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเรามีความรู้ก่อนเรียนแค่ไหนนะคะ เพื่อที่จะนำไปเปรียบเทียบกับคะแนนทดสอบหลังเรียน เพื่อดูผลดูความก้าวหน้าในการเรียนของเราเองนะคะ จากนั้นเมื่อทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอในแต่ละหน่วยในแต่ละหน่วยการเรียนรู้และแต่ละหัวข้อเนี่ยเซนเซก็จะทำวิดีโอสอนไว้ให้นะคะ นักเรียนก็ศึกษาวิดีโอนั้นๆนะคะ จากนั้นดาวน์โหลดและศึกษาเอกสาร ทุกหน่วยการเรียนรู้เนี่ยจะมีใบความรู้ให้ทุกหน่วยนะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดนะคะ มาศึกษาประกอบกับคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งบางหน่วยการเรียนรู้เนี่ยจะมีแบบฝึกคัดด้วยเนาะ อย่างเช่นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเนี่ยตัวอักษรเนี่ยเซนเซก็จะมีแบบฝึกคัดตัวอักษรให้ด้วยนะคะ นักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็มาศึกษาได้ด้วยตนเองนะ จากนั้นค่ะ ก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ แล้วก็ขอเตือนนิดนึงนะ แบบทดสอบก่อนเรียนและแบบทดสอบหลังเรียนเนี่ยค่ะ นักเรียนจะสามารถกดส่งคำสอบคำตอบได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ดังนั้นอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องก่อนกดส่งด้วยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะทำชิ้นงานนะคะ แน่นอนค่ะในการเรียนรู้เนาะนอกจากศึกษาแล้วทำแบบทดสอบแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการทำชิ้นงานด้วยนะคะ ซึ่งรายละเอียดชิ้นงานเนี่ยเซนเซก็ลงไว้ให้แล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจหรือมีข้อสอบถามนะคะ ก็สามารถสอบถามในกลุ่มไลน์ของเราได้เลยนะคะ มาจนถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนใดยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มไลน์ของเรา ยังไม่ได้เข้าร่วม Microsoft Teams เนี่ย กดเข้าไปตรงช่องทางการติดต่อนะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะคะ หากมีข้อสอบถามใดๆ เราก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มของเราได้เลยนะ และสุดท้ายค่ะ สอบประมวลความรู้นะคะ สอบประมวลความรู้คืออะไรนะคะ ก็คือการทดสอบนะคะ ทั้งสามหน่วยการเรียนรู้เลยนะคะ เนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนไปนะคะ ก็เทียบเท่ากับการสอบปลายภาคประมาณนี้นะคะเนาะถ้านักเรียนทำครบทุกอย่างนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะจบหลักสูตรนะคะ ในรายวิชานี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์การวัดและประเมินผลกันบ้างนะคะ อย่างที่นักเรียนทราบว่าวิชานี้นะคะ ก็มีเกรดเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากได้เกรดสี่นะคะทำยังไงล่ะ มาดูกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คะแนนนะคะ จะมาจากการทำแบบทดสอบท้ายหน่วยทั้งสามหน่วยนะคะ โดยหน่วยที่หนึ่งเนี่ย ยี่สิบ คะแนน หน่วยที่สอง สามสิบ คะแนน และหน่วยที่สาม ยี่สิบ คะแนนนะคะ จะสังเกตว่าหน่วยที่สองเนี่ยจะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเนื้อหาจะค่อนข้างเยอะกว่าหน่วยอื่นเนาะนะคะ แล้วก็มาจากคะแนนชิ้นงานคลิปวิดีโอแนะนำตัวอีกสิบ คะแนนนะคะ ชิ้นงานของเราเนี่ยจะมีแค่หนึ่งชิ้นงานเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอยากจะลดภาระงานของนักเรียนเนาะนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยมาจากการสอบประเมินความรู้ ยี่สิบ คะแนนนะคะ รวมทั้งสิ้นเป็น หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะ จะเห็นว่าเนื้อหาเนี่ยมีความน่าสนใจเนาะ แล้วก็เกณฑ์การวัดผลเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ และไม่ว่านักเรียนนะคะ จะศึกษาอยู่ชั้นไหน แผนการเรียนอะไร เรามาก้าวแรกไปกับภาษาญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ